นี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะ บางทีคุณพ่อคุณแม่เองพอเห็นว่าลูกมีปัญหาหรือว่ามีพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กคนอื่นพ่อแม่ก็จะพยายามช่วยเหลือค่อนข้างมากบางทีการช่วยเหลือมากไปก็ทำให้เด็กทำอะไรไม่เป็นนะครับสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยคือการทำอย่างไรให้เด็กดูแลช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนะครับนะพยายามกระตุ้นตั้งแต่แรกในทักษะการช่วยเหลือตัวเองพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารการ อาบน้ำเป็นสิ่งที่จะต้องฝึกให้เด็กทำได้นะครับนะอันนี้คือพื้นฐานอันหนึ่งที่พอฝึกแล้วเด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ต่อไปก็เป็นเรื่องของการฝนในเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องของการจัดการอารมณ์การรู้ว่าโอเคเวลาโกรธจะทำยังไงได้บ้างนะครับนะเรื่องของการที่จะเข้าสังคมกับเพื่อนนะเวลาเจอเพื่อนจะทักทายยังไงตรงนี้เองเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนหมดนะครับพอเราฝึกฝนเด็กให้สามารถทำได้นะครับ ก็จะทำให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้นก็คือต้องปรับมุมมองก่อนว่าเราไม่ใช่ว่าสงสารเขาแล้วช่วยเขาทุกอย่างจนในที่สุดเขาก็ทำอะไรไม่เป็น แต่จะทำอย่างไรให้เด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดซึ่งการฝึกเหล่านี้เองบางทีจะใช้เวลาค่อนข้างมากแล้วก็พอเด็กจะต้องได้รับการฝึกฝนที่มากกว่าเด็กคนอื่นๆแต่การที่ใช้เวลาค่อนข้างมากไม่ใช่ว่าจะไม่สำเร็จครับ มันก็จะมีความสำเร็จในแต่ละขั้นเด็กก็จะทำได้แต่จะทำได้มากทำได้น้อยโอเคอาจจะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของแต่ละคน แต่ก็คือเด็กที่เป็นไม่มากเราก็ช่วยเหลือทำให้เขาช่วยเหลือตัวเองมากเขาก็ดูแลตัวเองได้มากแล้วก็ถึงจุดหนึ่งมันหลายๆคนก็สามารถเข้าโรงเรียนได้สามารถทำงานได้ ในงานที่ไม่ซับซ้อนเกินไป